เห็นแตกยอดแบบเนี้ยถ้าฝนไม่หยุดเอ้ยถ้าฝนไม่ตกสักสี่ห้าวันแล้วถ้าไม่รดน้ำอันนี้ก็จะเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวเริ่มตกยอดก็จะไม่ดีนะครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ปลูกใหม่นี่แนะนำใส่ปุ๋ยช่วงกี่วันคะพี่ณัฐ
ประมาณของผมนะไม้ผมนะใส่ประมาณยี่สิบวันถึงสามสิบวันไม่เกินนี้จะต้องใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วอ่าทำไมปลูกใกล้กันจังครับปลูกอย่างนี้เหรอทุเรียนอันนี้เป็นการปลูกแนะนำ
ค่ะ
วิธีการปลูกเท่านั้นวิธีการเลี้ยงดูส่วนระยะการปลูกนี่ถือว่าผิดเลย
พี่ณัฐคะหลังจากเราปลูกทุเรียนกันแล้วนี่สิ่งที่ เราต้องทำห้ามลืมมีอะไรบ้างคะ
ครับสิ่งที่ต้องทำหลังปลูกนะครับในหนึ่งเดือนแรกนะครับที่ต้องทำเป็นประจำก็คือเรื่องของการรดน้ำ แล้วก็การฉีดยาป้องกันแมลงเชื้อราครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับหลังจากการปลูกทุเรียนต้นเล็กประมาณนี้นะครับวันแรกปลูกเสร็จเนี่ยรดน้ำอยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบ ลิตรถ้าดินปกตินะครับ แล้วก็ วันต่อไปนะครับให้ลดอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อวันนะครับ แล้วก็ปิดหญ้าปิดฟางอะไรให้เรียบร้อยแต่ไม่ต้องชิดโคนต้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องหนามากถ้าวันไหน ก่อนเราจะรดน้ำตอนเช้าให้เราไปจับดินดูถ้าดินเปียกชื้นเยอะเราเว้นได้ก็เว้นถ้าชื้นๆไม่เปียกเราก็ลดปกติแต่ถ้าแห้งเราก็ลดเยอะหน่อย ครับหรือถ้ามีฝนตกหนักเราก็เว้นได้หนึ่งวันหรือสองวันก็ควรจะไปตรวจเช็คดูว่าวันที่สองอ่ะมันจะเว้นได้ไหมโดยการไปจับดินที่บริเวณโคนต้นหรือห่างจากโคนประมาณหนึ่งคืบสองคืบดูว่าเป็นอย่างไรถ้าแห้งก็ต้องลดเหมือนกันเว้นไม่ได้นะครับการลดน้ำแบบนี้เขาเรียกว่า ดูความต้องการของต้นทุเรียนแล้วค่อยลดแต่ถ้าบางคนเป็นระบบ ทั่วๆไปเลยเรียนรู้มาเสร็จเรียบร้อยก็ลดวันละครั้งส่วนเวลาจะมากจะน้อยก็ท่านคำนวณเอาเองครับเพราะว่าหัวสปริงเกอร์แต่ละแบบก็ให้น้ำไม่เท่ากันเวลาในการเปิดจึงไม่เท่ากันนะครับสภาพพื้นที่จังหวัดภาคอีสานจังหวัดภาคตะวันออกจังหวัดภาคใต้ภาคเหนือ ก็แห้งแล้งหรือความชื้นไม่เท่ากันก็ต้องตรวจดูตามนั้นครับผม การคุมฟางหญ้าคุมฟางนะครับมีประโยชน์หนึ่งรักษาความชื้นรักษาหน้าดินนะครับแล้วก็เป็นแหล่งอาศัยของ จุลินทรีย์ต่างๆนะครับผมก็ควรจะมีไว้แต่ไม่หนามากในหน้า ฝนนะครับหรือไม่ปกชิดต้นในหน้าฝนถ้าของใครฝนชุกนะครับแต่ถ้าพื้นที่นานๆฝนตกทีสามวันห้าวันสองวัน ตกไม่สม่ำเสมอแบบนี้ ปิดไว้จะดีกว่าครับ แล้วก็ใบอ่อนนะครับ หลังเราปลูกไปประมาณห้าวันสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันแล้วแต่ต้นพันธุ์ที่ท่านจะได้มาบางคนได้ต้นพันธุ์ยอดใกล้ปีบางคนได้ต้นพันธุ์ใบแก่จัดบางคนใบอ่อนแตกมาแล้ว ก็ฉีดยาฉีดปุ๋ยแมลง ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราได้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกเป็นหนึ่งเดือนถึงจะฉีดครั้งแรกได้ไม่เกี่ยวครับสามารถฉีดได้เลยนะครับของผมก็ทำตัวอย่างมาให้ดูก็หลายๆต้นนะครับ ที่ปลูกมานะครับดินไม่น่าปลูกขึ้นเราก็ปลูก ไว้ให้หลายๆท่านเรียนรู้เอาไปต่อยอดได้นะครับผม ครับอันนี้เป็นหมอนทองต้นเล็กนะครับเพิ่งปลูกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ปลูกมาแล้วสัก สิบห้าวันสิบหกวันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเราได้ฉีดยาไปแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับโดยประมาณ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดเองครับก็เลยไม่รู้เท่าไหร่แน่เพราะว่าสั่งลูกน้องมาฉีด ครับอันนี้นะครับเป็นต้นเสริมรากเข่งเล็กนะครับราคาต้นละพัน ครับแบบนี้ก็ ปลูกมาแล้วสองอาทิตย์ เนี่ยครับใบอ่อนเริ่มมีอาการ ถูกเพี้ยจักจั่น กวนเล็กน้อยแล้วครับนี่ครับใบก็จะไหม้เหมือนน้ำร้อนลวกแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าครับเพราะอะไรถึงเพี้ยจักจั่นเข้าฝนตกติดต่อกันมา สี่ห้า วันนะครับตกทุกวันหยุดมาให้เมื่อวานกับวันนี้เรายังไม่ได้เข้ายาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการฉีดยา ที่ปลูกไปแล้วนะครับปุ๋ยครั้งแรกยังไม่ได้ใส่นะครับใส่แต่อะมิโนไป สองถึงสาม กำมือนะครับ อีกประมาณ สามถึงห้า วันนะครับเราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับให้ใบเขากลางอีกนิดนึงนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับห้าห้าห้านะครับ สังเกตดูนะครับผมปิดไว้นะครับต้นไม้ไม่ต้องกลัวบางคนบอกปิดเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราเป็นนู่นเป็นนี่นะครับที่นี่ไม่เป็นนะครับแต่เราลดน้ำให้เพียงพอและพอดีนะครับอย่างตอนเช้ามาเนี่ยเราก็ฉีดสายรดก็ได้ประมาณสามสิบลิตรยี่สิบห้าลิตรโดยประมาณเพียงพอแล้ว ส่วนต้นนี้ปลูกมาแล้วหกเดือนกว่านะครับก้านยาว อันนี้หมอนทอง หลังจากใส่ปุ๋ยมาประมาณยี่สิบวันนะครับนี่ครับ ใบก็ถอดสีใบก็เข้มนะครับได้กินปุ๋ยรากเขาอยู่ด้านล่าง กินปุ๋ยได้เยอะปริมาณกิ่งก้านยาวรากก็ยาว ก็สามารถดูดธาตุอาหารได้เยอะ อันนี้หมอนทองนะครับเป็นทรงออกจะเป็นทรงเจดีย์นิดนึงนะครับก็จะไม่พุ่มจะไม่ยังไม่กลางมากนะครับตัวนี้เป็นเสริมรากไม้เข่งเล็กนะครับผมอันนี้ก็หกเดือนกว่าเหมือนกัน ฉีดยาอยู่ประมาณ ห้าหก ครั้งละทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะประมาณสิบห้าวันครั้งมั่งยี่สิบวันครั้งมั่งแล้วแต่ช่วงใบอ่อนจะฉีดทีหน่อยช่วงใบแก่ก็ ฉีดแค่ไรแดงนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปิดหลายรอบแล้ว น้ำมันสาดดินออก ครับ สองอาทิตย์กว่า แตกยอดแล้วครับจากต้นละร้อยแปดสิบสองร้อยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ถ้าของใครปลูกแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไปในแนวทางที่ดี แต่น้ำจะต้องสม่ำเสมอนะเห็นแตกยอดแบบเนี้ยถ้าฝนไม่หยุดเอ้ยถ้าฝนไม่ตกสักสี่ห้าวันแล้วถ้าไม่รดน้ำอันนี้ก็จะเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวเริ่มตกยอดก็จะไม่ดีนะครับผม ครับเพราะฉะนั้นนะครับการปลูกดีแล้วต้นพันธุ์ดีแล้วทุกอย่างดีการดูแลความเข้าใจให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยาก็จะต้องดีด้วยนะครับผม ถึงจะ เขาเรียกว่าถึงจะ ทำทุเรียนแล้วคุ้มค่าครับแต่ถ้าจะทำปลูกไว้ตามบ้านตามสวนก็ขอให้มันงามค่อยๆทำไปครับไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวมันเครียดครับ เดี๋ยววันหน้านะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมจะเอาต้นเข่งใหญ่เบอร์หนึ่งนะครับ มาทำการปลูกให้ดูนะครับโดยไม่ต้องขุดหลุม เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่นาที่ต่ำนะครับผมถมขึ้นมา ดินก็ก้นบ่อนะครับผมจะไม่ขุดลงไปลึกอันนี้ผมเอาหน้าดินมาถมไว้นะครับหน้าดินร่วนธรรมดา ก็จะเกลี่ยตรงนี้นิดเดียวแล้วจะต้นตั้งแล้วก็เอาดินกบให้ดูเลยนะครับว่าการปลูกแบบเนี้ยมันจะขึ้นไหมเผื่อใครอยากจะซื้อไปแล้วยังไม่อยากทำโคกมากอยากจะกบกบไว้ดูตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผมก็จะทำตรงนี้หนึ่งต้นแล้วก็ตรงนู้นหนึ่งต้นนะครับจะทำให้ดูอีกสองต้นนะครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ปลูกใหม่นี่แนะนำใส่ปุ๋ยช่วงกี่วันคะพี่ณัฐ
ประมาณของผมนะไม้ผมนะใส่ประมาณยี่สิบวันถึงสามสิบวันไม่เกินนี้จะต้องใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนเราเอามาปลูกเนาะเกิดสมมุติว่าปุ๋ยเราใส่ต้นที่เราเลี้ยงเนอร์เซอรี่น่ะเดือนละครั้งบังเอิญว่าวันที่เราเอามาปลูกเนี่ยประมาณตกวันที่ยี่สิบห้าแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยถ้าเราจะมารออีกสองเดือนก็จะกลายเป็น เจ็ดแปดสิบ วันเขาก็จะไม่มีปุ๋ยกินแต่ถ้าเรามาปลูกอีกสิบกว่าวัน ยี่สิบวันปลูก แล้วมาใส่ปุ๋ยก็จะกลายเป็นแค่สี่สิบกว่าวันก็ปุ๋ยถือว่ายังมีเพียงพออยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ slope ตีซะว่าเหมือนเป็นที่เชิงเขาแล้วกันเนาะ ก็เอาทุเรียนมาปลูกให้ดูนะครับแบบนี้ สองต้นนะครับ
พี่ณัฐคะแนะนำยาที่ต้องฉีดในแต่ละช่วงระยะใบหน่อยค่ะ
ของผมก็ใช้ยาพื้นๆเลยครับไทอามีท็อกแซมอะบาเมกตินนะครับในป้องการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ กำจัดหนอน แล้วก็ถ้าเป็นแมลงนะครับผมก็ใช้โปรฟิโนฟอสนะครับแล้วก็ ฟิโปนิลนะครับหรือ เอส แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ ก็เอามาผสม ฉีดแมลงปีกแข็งอะไรพวกนี้ยาลาก็ใช้คาร์เบนดาซิม เฮกซาโคนาโซนไดฟิโคนาโซนอะไรพวกนี้นะครับตามโรคที่เกิดขึ้นส่วนราทางดินนะครับก็ใช้เมทาแล็กซิลหรือใครใช้ไตรโคโดมาก็สามารถใส่ต่อเนื่องทุกสิบวันได้ครับผมแต่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ
ปุ๋ยครั้งแรกนี่แนะนำเป็นสูตรไหนคะพี่ณัฐ
ของผมใส่เป็นตัวหน้าสูงครับไม่ว่าจะเป็นหกสามสามหรือยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับก็เลือกเอานะครับใครมือเบามือหนักเข้าใจใส่ก็สามารถใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดได้แต่ถ้าใครกลัวว่าเคมีมันจะรุนแรงเกินไปใส่เป็นอินทรีย์เคมีหกสามสามก็ดีครับ และอีกอันนึงครับใบแก่แบบนี้นะครับทั้งต้นนะครับไรแดงชอบมารบกวนนะครับก็สามารถฉีดพ่นไรแดงได้เลยครับผมไรแดงส่วนมากจะระบาดหน้าหนาวหน้าร้อน
ค่ะ
ครับผมหน้าฝนจะน้อยครับผมแต่บางพื้นที่ก็มีเหมือนกัน ครับสารที่ป้องกันไรแดงนะครับก็มี ไพริดาเบนสไปโรไดโคเฟนนะครับแล้วก็ เฟนไพล็อกซีเมตประมาณนี้ครับผมแนะนำให้เอากระดาษขาวๆนะครับมาเคาะดูนะครับถ้ามีตัวสีส้มๆเล็กๆตกลงมาดูมันเดินได้
ค่ะ
ก็ค่อยฉีดพ่นนะครับ การฉีดพ่นเขานะครับบางทีเขามีไข่ตัวแก่อย่างเงี้ยครับก็ต้องฉีดยาสักสองตัวหรือสหรือสองรอบสามรอบนะครับเพื่อกำจัดให้หมดทีเดียวนะครับผมแต่การป้องกัน มันก็เหมือนเป็นการฉีดคุมไว้ครับถ้าเราไม่รู้ก็สามารถฉีดได้ช่วงใบแก่ครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับผม
พี่นัทคะเพลี้ยไรแดง แมลงปีกแข็งพวกเนี้ย อะไรน่ากลัวสุดคะ
เอ่อเท่าที่เกิดกับต้นทุเรียนมาแล้วทำให้ทุเรียนมีปัญหามากที่สุดก็คือเพลี้ยไฟ
ค่ะ
เพลี้ยจักจั่นครับแล้วก็ไรแดงส่วนแมลงปีกแข็งหรือว่าหนอนอันนี้ก็คือไม่ค่อยมีปัญหากับทุเรียนมากเท่าไหร่ครับถ้ากินแค่ใบนะไม่ได้ไปเจาะต้นเจาะอะไรนะครับผมเพราะส่วนมากมันจะเจาะต้นทุเรียนในเขตพื้นที่บ้านผมนี่จะไม่ค่อยมีถือว่าน้อยครับผม
สิ่งที่ห้ามลืมห้ามขาดก็คือน้ำนะคะ
ครับคุณจะมีอะไรดีมีปุ๋ยดีมียาดี มีคนงานดีแบบไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่ลดน้ำไม่เอาใจใส่เรื่องน้ำนะครับ ไม่เพียงพอเนี่ยทำให้ทุเรียนทรุดโทรมปุ๋ยก็กินไม่ได้เพราะน้ำเป็นตัวนำพาครับนำพาทั้งทางใบแล้วก็ทางรากทางดินครับทุกอย่างครับผม
พี่นัทคะเราก็ทำคลิปปลูกให้ชมกันบ่อยๆแต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่ยังปลูกทุเรียนแล้วไม่ขึ้น หลักๆเลยพี่นัทคิดว่าเกิดจากอะไรบ้างคะ
คิดว่าเกิดจากความไม่เข้าใจและก็ความไม่เอาใจใส่นะครับคิดว่าปลูกปลูกไปแล้วเดี๋ยวสามวันรดน้ำทีสี่วันรดน้ำทีหรือว่าลดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วหรือการเข้าใจผิดเห็นว่าฝนตก แรงนิดๆตกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งบางทีมันไม่เพียงพอเพราะบางทีเนี่ยตกลงมาปุ๊บ ปะทะใบกระเด็นออกข้างนอกรากทุเรียนยังอยู่ในบริเวณที่จำกัดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนน้ำไม่พอหรือบางคนรักเยอะลดเช้าลดเย็นลดเช้าลดเย็นทุกวันก็เกิดอาการสะสมเพราะว่าฟังเข้ามาว่าเนี่ยจะต้องลดน้ำแปดสิบลิตรจะต้องลดน้ำเปิดสปริงเกอร์ครึ่งชั่วโมงจะต้องลดยี่สิบนาทีแต่ท่านต้องมาดูว่ามันสัมพันธ์กับดินของท่านไหมก่อนจะลดน้ำทุกครั้งควรไปจับดินดูก่อน บางคนบอกว่าทุเรียนเป็นร้อยต้นจะไปจับไหวเหรอท่านก็ต้องมีต้นครูต้องดูครับว่าต้นเนี้ยมันเคยแห้งก่อนหรือแห้งหลังท่านก็คำนวณเอาว่าควรจะเราก็ไปจัดเรทให้อยู่กลางๆไม่ต้องมีสูงสุดไม่ต้องมีต่ำสุด ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม
แรกเริ่มเดิมทีนะคะมีแค่สองต้นนะคะตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
ห้าต้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมีประมาณเจ็ดหรือแปดต้นโดยประมาณตรงนี้บางคนบอกอ่าทำไมปลูกใกล้กันจังครับปลูกอย่างนี้เหรอทุเรียนอันนี้เป็นการปลูกแนะนำ
ค่ะ
วิธีการปลูกเท่านั้นวิธีการเลี้ยงดูส่วนระยะการปลูกนี่ถือว่าผิดเลยครับแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่จะปลูกให้ชมเป็น เยอะๆในพื้นที่ที่เราสะดวกนะครับก็ขอเอาบริเวณข้างๆทางนี่แล้วกันครับริมๆทาง ครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยากปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนกลางๆ ให้ขึ้นให้ได้กินลูกนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ส่วนวิธีการดูแลก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ปัญหามันก็แก้ได้ ส่วนเรื่องใบลายใบไหม้เป็นโรคอันนั้นก็เกิดจากค่าของค่า พี เอช ของดิน เกิดจากการให้ปุ๋ยมากเกินไปอะไรประมาณนี้ครับผม หรือดินคุณภาพไม่ดี ดินเหนียวดินดำบางทีก็จับธาตุบางตัวไว้ปลดปล่อยธาตุบางตัวมากเกินไป ซึ่ง บางพื้นที่ทุเรียนไม่ชอบลักษณะดินแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็แนะนำ หลายๆส่วนเห็นหลายๆภาพไปแล้ว ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยประการใดก็ไลน์มาถามได้นะครับ เบอร์ผมเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด พัน สวนพลอยสุวรรณพันไม้นะครับ อยู่ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ